เซลเมสายเปย์ค่ะ
และเซลล์แหม่มใจดี สวัสดีค่ะ
จากเพจโตโยต้าสำหรับเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแจกค่ะ
ฟรีฟรีฟรีกันไปเลยค่ะ
เพียงลูกค้านะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ รับไปเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
สายเชื่อมต่อเข็มขัดนิรภัยนะคะ จะมีประโยชน์ต่อลูกค้าที่ใช้รถยนต์มากเลยค่ะ หรือถ้าท่านใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีประโยชน์มากค่ะ เมย์ขอเล่าสั้นๆเลยนะคะ ว่าเมย์สั่งผลิตอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ มาเพื่อขายนะคะ ในเพจเก่าเราค่ะ แต่ว่าค่ะมีอุบัติเหตุทางโซเชียลนะคะ มีอุบัติเหตุค่ะทำให้เพจนะคะ ต้องระงับการเผยแพร่ และก็ไม่สามารถกู้คืนได้ค่ะ เพจของเราค่ะที่เราขายมากว่า เจ็ด ปีนะคะ มีจำนวนท่านผู้ชมนะคะ ติดตามค่ะกว่า เจ็ดหมื่น คนนะคะ ขายรถในเพจนี้มาเป็นพันๆคันแล้วค่ะ ต้องระงับการเผยแพร่นะคะ จึงทำให้เมย์ตัดสินใจเลยนะคะ แจกฟรีไปเลยค่ะ ไม่ขายแล้วค่ะ
แถมแจกฟรีให้ลูกค้าไปเลย
ค่ะสินค้าชิ้นนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้ต้องทำยังไงคะ
ง่ายมากเลยค่ะ เพียงลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์เพจเรานะคะ แล้วก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นลูกค้า
ค่ะ
inbox เข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะคะ
ค่ะ
แค่นั้นเราก็จะส่งให้ลูกค้าฟรีโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ มีจำนวน ห้าร้อย ชิ้นค่ะ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ส่วนเพจใหม่ของเรานะคะ ใช้ชื่อเดิมนะคะ ชื่อเพจ Toyota ส่วนลดแคมเปญพิเศษนะคะ เหมือนเดิม ชื่อเดิมบริการลูกค้าดีเหมือนเดิมนะคะ รายการส่วนลดของแถมต่างๆโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่เราเคยให้ลูกค้าแบบไหนนะคะ เราดูแลลูกค้าแบบนั้นแล้วก็ยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะ
ชื่อนี้ค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เซลเมสายเปย์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาหาเราเยอะๆนะคะ
ติดตามเรานะคะได้ที่ช่อง YouTube ด้วยค่ะ ช่อง YouTube รถ Toyota ค่ะ
และมี ไลน์ แอดด้วยนะคะ แอดรถ Toyota เหมือนเดิมค่ะ
ติดตามโปรโมชั่นข่าวสารดีๆได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ